นี้อยู่ที่บ้านเขาพนมนะคะ มาที่บ้านอยู่กับพี่แสงจันทร์นะคะ ซึ่ง มาฟังว่าพี่แสงจันทร์ใช้โอเมก้า3จากดาวอินคาแล้วเป็นยังไงบ้าง นะคะพี่ใช้ดาวอินคามาทั้งหมดกี่วันแล้วคะพี่
20 กว่าวันแล้วค่ะ
20กว่าวันแล้วพี่เป็นโรคอะไรคะ
เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
ค่ะพี่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากใช้
หลังจากใช้นี้มันก็นอนหลับดี หลับลึกดีมากเลย แล้วที่เป็นเสลดอะไรที่มันเป็นมันก็จะขับออกมาหมดเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็
แล้ว จากที่ว่ามันจะอ่อนเพลียตอนนี้มันก็มีแรงทำอะไรก็ไม่เหนื่อย ลงไปถางโคนปาล์มอะไรได้หมดเลยค่ะช่วงนี้แต่แรก
มะเร็ง 18ปีเนาะ
ค่ะ
หน้าตาก็สดใสขึ้นจากที่ว่าเจอเมื่อวันก่อนพี่หน้าตาค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ตอนนี้รู้สึกว่าหน้ามีเลือดฝาดแล้วก็ดูสดใสขึ้นแล้วพี่เล่าอาการของสามีให้ฟังหน่อยนะคะเห็นว่าสามีก็ใช้ด้วยกันค่ะ
สามีแต่แรกนั้นความดันเขาจะสูงมาก แล้วเขาจะต้องได้ใช้ยาตัวยาขยายหลอดเลือดนะเดือนละ1หลอดเดือนละ1เข็ม แต่เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยพาไปหาหมอ หมอบอกว่าความดันปกติหมดเลยค่ะให้ยาได้
โอ้ สามีเป็นไตใช่ไหมคะฟอกไต
เป็นไตระยะสุดท้ายฟอก4รอบละ4วันละ4รอบค่ะ
ค่ะ วันละ4รอบอาการช่วงแรกที่หยอดนี่เป็นยังไงบ้างคะพี่
ค่ะ คือในคนทั่วไปที่เขาไปเห็นสามีในสภาพตอนนั้นเขาคิดว่าตายวันตายพรุ่งแล้วค่ะ
โอ้
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกเขาร่าเริงไปเล่นร่าเริงอะไรกับเพื่อนได้อะค่ะ
โอ้ขับได้ยินว่าขับมอเตอร์ไซค์ได้ด้วย
ขับมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยค่ะ
ใช้มาประมาณยังไม่ถึงเดือนเนาะ
ค่ะ20กว่าวันเนี่ยค่ะ
20กว่าวันเอง
ค่ะค่ะ
เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์แล้วก็มันน่าทึ่งมากๆเลยแค่โอเมก้า3เข้าไปในร่างกายซึ่งแค่ไม่กี่วันเองความเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปเยอะก็ดีใจด้วยนะคะพี่ขอให้พี่ดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ